เดี๋ยวจะไปติดตามข่าวสารกันนะครับ วันนี้ทีมข่าว NBT เซานะก็มีหนังสือเป็นคู่มือชีวิตดีๆมาฝากกันนะครับโดยหนังสือเล่มนี้นั้นเป็นหนังสือเทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์เป็นหนังสือธรรมานะครับเทวพระราชทานเป็นธรรมทาน
ค่ะ อืมค่ะ
กาหมงให้เกิดประโยชน์สุข อันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนา ผ่านหลักการ ปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัตินะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา มาตาปิตุบูชา อาจาริยบูชา และก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบูรพามหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ด้วยนะครับผม
ค่ะหนังสือฉบับนี้เขาเรียกว่าธรรมนาวาวังนั่นเองค่ะก็คือเป็นหนังสือคู่มือชีวิตพระราชทานที่รวบรวมกระบวนการแล้วก็วิธีการในการดับทุกข์ด้วยปัญญาพาลักษณ์สัจศาสตร์ศาสตร์แห่งความจริงอันประเสริฐหรือว่าอริยสัจสี่นั่นเอง
ครับ อืม
ก็มีสี่แลมนะ
ครับ
ก็คือแลมที่หนึ่งคือหลักการชาวพุทธแลมที่สองอริยสัจภาวนาแลมที่สามก็คือหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แลมที่สี่ก็คือแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังอันนี้ก็คือมีไฟล์เป็น PDF ในอิเล็กทรอนิกส์สามารถไปโหลดมาอ่านได้ด้วย
อืม ก็คือเป็นอีบุ๊กนะไม่ใช่ว่าต้องไปหาตามร้านหนังสืออะไรนะมีโทรศัพท์มือถือก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยเซแลมที่เห็นกันตรงหน้าจอเนี่ยนะครับผม
ค่ะ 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 อืม
thammanava.net/ebook นะอ่ะ เป็นหนังสือดีๆที่จะเป็นมงคลกับชีวิตให้กับคนไทยด้วยนะครับก็
ค่ะ
เข้าไปอ่านกันได้
อืมค่ะ
ครับผม